ที่สถานีกรุงเทพนะครับ สถานีกรุงเทพนี่ครับ ให้ดูนี่นะครับได้ทำการปรับปรุง ตรงนี้ใหม่แล้วนะครับ เนี่ย ตรงกองช่างเนี่ยครับแต่ก่อนนี่จะ เป็นอะไรอ่ะป่ารกไปหมดนะครับ ตรงนี้ ต้นไม้เต็มไปหมดนี่ครับ ปรับปรุงใหม่ครับเอาต้นไม้มาปลูก เอาหินมาลงนะครับ นี่อย่างสวยเลยนะครับ เป็นสวนหย่อมเล็ก ๆ นะครับ ทำเป็นสวนหย่อม ปลูกหญ้าแล้วนะครับ แต่ก่อนถ้าใครมาตรงเนี้ยจะเห็น น้องอิงขยับออกไปทางเส้นขาวหน่อย นี่นะครับ จะเห็นนี่เลยครับ แต่ก่อนนี้ตรงนี้ดูไม่ได้นะครับเพราะเป็นป่านะครับ เรือทำการฆ่าหญ้าออกแล้ว หน้าฝนหญ้าจะเขียวนะครับ แต่ว่า น่าจะฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนะครับหญ้าตายหมดแล้วอันนี้ก็เลยทางเป็นสวนหย่อมนะครับ นี่นี่ก็กำลังสับเปลี่ยนอยู่นะครับ นี่นะครับเอาให้ชมกันนะครับ สวยเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ